สวัสดีค่ะครูแอ๋วฟาร์มหอยเชอรี่สีทองขอนแก่นนะคะครูแอ๋วจะพามาชมบ่ออนุบาลลูกหอยที่ครูแอ๋วได้ทำไว้นะคะค่ะ หลังจากที่เขาฟักออกมาจากรังไข่ใหม่ๆนะคะค่ะ ลูกหอยเชอรี่สีทองเขาก็จะมาเกาะรากของจอกกุหลาบนะคะเขาจะกินรากของจอกกุหลาบเป็นอาหารนะคะ เห็นไหมคะเขาจะเกาะที่รากจอกกุหลาบเต็มเลยนะคะ จะเป็นอาหารของลูกหอยเชอรี่สีทองนะคะ อาหารหอยลูกหอยเชอรี่สีทองจะเป็นประเภทพืชน้ำนะคะ เขาจะกินรากตัวเล็กๆ รากอ่อนๆเป็นอาหารนะคะแล้วก็จะมีจอกกุหลาบแหนแดงแล้วก็ผักตบชวานะคะ แต่ว่าบ่อนี้แอลก็จะเอาจอกกุหลาบมาเป็นอาหารลูกหอยนะคะค่ะ ลูกหอยก็จะเกาะเต็มเลยค่ะ เต็มที่รากนะคะ เห็นไหมคะ นี่ไงคะค่ะ เขาก็จะมาเกาะกินรากจอกกุหลาบนะคะค่ะ หลังจากที่ลูกหอยเขาเริ่มกินได้แล้วเขาก็จะมาเกาะเป็นกลุ่มก้อนแบบนี้นะคะค่ะ พืชน้ำที่ครูแอ๋วให้ส่วนมากก็จะเป็นจอกกุหลาบนี่แหละค่ะ แล้วก็แหนแดงนะคะ แล้วก็ผักตบชวานะคะ ที่หาได้ง่าย ๆค่ะ แหนแดงก็เลี้ยงไว้นะคะ จอกกุหลาบนี้เราก็เลี้ยงไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็ไปเอาตามห้วยธรรมชาติอีกส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาก็จะกินเก่งอะค่ะ เราเลี้ยงไว้ก็ไม่ทันที่เขากินนะคะ เราต้องอาศัยไปเอาตามห้วยธรรมชาติค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเอามาใส่บ่อหอยของเรานะคะเอาไว้ให้อาหารหอยของเรานะคะ หอยเชอรี่สีทองค่ะ เราต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าบ่อธรรมชาติก็มีมีเศษอาหารหรืออะไรที่ไปตามท่อระบายนะคะ เราก็จะทำงอทำความสะอาดก่อนนะคะค่ะ ก็น้ำอาจจะสกปรกได้แล้วก็มีอะไรอยู่ในน้ำแล้วก็ต้องมาทำความสะอาดก่อนที่เราจะเอามาลงไว้ในบ่อของหอยเชอรี่สีทองนะคะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ กดติดตามช่องครูแอ๋วนะคะ เดี๋ยวครูแอ๋วจะพามาชมในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวครูแอ๋วจะพามาชมการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ